สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะห่างหายไปหลายวันเลยนะครับพี่นะเนื่องจาก สุขภาพแย่ๆหน่อยนะตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะเนื่องจากว่า ได้ทานอาหารเป็นโปรตีนเนาะ ก็เตรียมตัวนะสำหรับการพักฟื้นร่างกายนะผมไม่มีอะไรมากนะฮะช่วงนี้ก็ จะพยายามมาบ่อยขึ้นนะอาจจะเป็น ตัวของเพชรพิจิตรเองนะหรือว่าอาจจะเป็นตัวพนักงานนะที่ เข้ามาทำหน้าที่บทบาทในการไลฟ์นะอาจจะ ดูเคอะเคอะเขินๆหน่อยนะครับสำหรับพนักงานใหม่ผมนะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับปรุงสักเล็กน้อยนะอันนี้ก็ ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ ยังคงสนับสนุนเพชรพิจิตรต่อไปนะอาสำหรับของพี่ขวัญนะครับผมนะที่บอกว่า ยังไม่ได้รับพระนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม ขอเวลานะเนื่องจากผมป่วยไปหลายวันนะแล้วที่หายไปหลายๆคลิปเนี่ยคือ มันไม่สดชื่นนะมันไม่สดชื่นก็คือเป็นมะเร็งนะตอนนี้ก็รู้ระยะรู้อะไรแล้วนะก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะว่า เพราะว่าเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยมันสามารถตัดออกได้นะก็ตัดออกไปแล้วเนาะแล้วก็เหลือการทำคีโมสี่ครั้งนะเหลือการทำคีโมสี่ครั้งทำครั้งแรกก็จะทำในวันที่ยี่สิบสองนี้นะฮะยี่สิบสองนี้ก็เป็นเข็มแรกนะ ก็แต่ละเข็มก็จะห่างกันสามอาทิตย์นะแต่ละเข็มก็ห่างกันสามอาทิตย์ก็พอมีเวลาที่จะได้พักฟื้นตัวนะอ่าสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตนำเรียนนะองค์แรกกันเลยนะฮะสำหรับวันเสาร์วันนี้นะอ่าองค์แรก วันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ใครที่ยังไม่ได้มีพระสวยๆแบบนี้ วันนี้เอาไว้เลยนะฮะบอกเลย จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานคาบเบ้าดินเดิมๆนะฮะ คาบเบ้าดินเดิมๆ ทำไม่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเหลืองอมเขียวเลย เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยพระยังเหลืองอมเขียวอยู่เลย เพราะว่า แล้วเม็ดแร่เม็ดเบ้าต่างๆนะคราบเบ้าต่างๆเนี่ยจะจะเห็นได้ชัดเลย องค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานเพราะว่าห่วงไม่ทะลุเลยนะ มีลูกนิมิตที่ห่วงด้วยนะ เห็นไหมคราบดินไทย หน้าตาติดชัดนะหน้าตาติดชัด นี่ไม่แพงนะพี่นะสำหรับแบบนี้นะไม่แพงชุดนี้ผมได้พระมาน้อยนะ ผมได้พระมาน้อยเดี๋ยวต้องใช้พระเก็บของตัวเองนะเอามาเปิดให้ทุกท่านได้ชมนะ เพราะว่าพระ ของตัวเองที่เก็บไว้ก่อนก่อนที่ออฟฟิศจะมาเนี่ยจะทำไว้เป็นที่ต้อนรับ สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาดูพระที่บ้านนะนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุกร์นะฮะอันนี้เป็นหลวงปู่ศุกร์ บัวห้าเม็ดนะดูง่ายดีนะนี่ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะไข่แมงดาขึ้นเลยนะเหมือนกับพวกพระเนื้อชิ้นต่างๆนะฮะ ก็จะมีไข่แมงดาขึ้นเป็นความเก่า โดยจะขึ้นเฉพาะพวกเนื้อแบบนี้นะฮะ อ่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ตาแดงสนิมแดงเต็มองค์นะฮะ เดี๋ยวไปรษณีย์เปิดนะวันจันทร์นะผมจัดส่งให้นะครับสำหรับพระของ ทุกท่านที่ติดค้างกันไว้นะฮะ โอนเงินมานะหลังจากวันที่ อ่าไปรษณีย์มันปิดวันพฤหัสศุกร์นะเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็ส่งไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เม็ดแร่ต่างๆคราบเบ้าต่างๆ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน เล่นพระต้องเล่นเนื้อหาแบบนี้ครับพี่นะจบดีนะ ริ้วจีวรชัดๆคมๆนะ ผมไม่ได้ถ่ายรูปซ้ำนะครับผมนะผมไม่ได้ถ่ายรูปซ้ำนะเพราะว่า ให้ดูจากในคลิปที่แบบชัดๆเลยองค์เนี้ย องค์เนี้ยคราวที่แล้วนะผมเคยลงไปทีละแต่ผมไม่ได้คืนเขาไปนะ ไม่ได้ไม่ได้ให้เขาเหมาไป เพราะว่าองค์เนี้ยผมตั้งใจว่า จะเก็บไว้เองนะองค์เนี้ยตั้งใจจะเก็บไว้เองเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าทำไมถึง ตั้งใจจะเก็บไว้เองนะเพราะว่า พระองค์เนี่ยเวลาวาง วางรวมกับจอบจอบที่เป็นจอบใหญ่ด้วยกันแล้วเนี่ย เขาโดดเด่นกว่านะโดดเด่นกว่าเลยนะ เนี่ยหลังนี่ดูง่ายๆนะเนี่ย พวกขี้ตะกงตะกันพวกนี้คือมันขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับพี่ สวยๆเลยนะ เลี่ยมเงินด้วยนะเลี่ยมเงินด้วย เอาเบาๆพี่นะเอาเบาๆผมไม่เอาแพงนะฮะ แม่ชีบุญเรือน เนื้อขาวหายาก พระบางองค์เราไม่ได้รู้ราคาเล่นนะครับว่าเขาเล่นกันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเราไม่ได้รู้หรอกนะ นะ แต่ว่าเราขายตามราคาที่เราเหมามามามันก็จะมีบางองค์มันก็อาจจะจะมองว่าถูกจะมองว่าแพงนะมองได้หมดนะมองได้หมด อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสำริดนะ มีจานนะ อย่างนี้จะเป็นกลิ่งอะไรกลิ่งหลวงพ่อแพรป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ อืม เพราะว่าดูจากจานแล้วนะผมมองว่าจานมันคล้ายๆลักษณะของกลิ่งหลวงพ่อแพรนะแต่ผมก็ไม่ได้ยืนยันนะฮะ แต่รู้ว่าเป็นกลิ่ง สำริดนะ สวยๆเลยนะ อ่าอันนี้เป็น สมเด็จฐานแซมนะโอ้โหเก่ามาก เก่าสวยด้วยนะอันนี้เก่าแล้วสวยด้วยนะ อืม อย่างกับผงน้ำมันเลยนะอย่างกับผงน้ำมันเลยนะ อันนี้เหมือนเป็นคราบ คราบลักนะพี่ ผมดูเป็นลักนะ อืมเป็นลักจริงๆนะลัก อืม ฐานแซมนะอันนี้ฐานแซม อันนี้เป็นพระชุดใหม่นะพี่นะอันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่านะฮะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณนะ เหรียญห่วงเชื่อมโบราณ ระฆังหลังค้อนนะระฆังหลังค้อนเป็นหลังเพชรนะ อืมเป็นหลังเพชร อาทิตย์นี้ผมมีพระอยู่น้อยมากนะผมบอกเลยนะผมต้องเอาพระเก็บผมออกมานะ อืมระฆังหลังค้อน อืม สวยๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะ เหรียญเจ้าสัว งามงามจริงๆนะ เม็ดเบ้าต่างๆนะจานเจินชัดเจนนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อแก้ว อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะเป็นพิมพ์เล็กหลวงพ่อแก้ว เป็นพิมพ์เล็ก อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินเนาะโอ้โหองค์นี้สุดสุดติ่งจริงพี่นะ สุดติ่ง ให้ดูแบบนี้เลยนะ หิ่งหิ่งมันมันเลยแบบนี้นะ นี่นะพระหล่อโบราณนะโดยธรรมชาติ ริ้วจีวรสวยคมนะเบ้าประกบชัดเจนนะฮะ สวยเลยองค์นี้นะสวยเลย มันมากเลยนะอันนี้นะ โลหะแบบนี้เรียกจัดจัดเลยนะ อันนี้เป็น จอบนะหลวงพ่อเดิม อ่านี่เป็นจอบหลวงพ่อเดิม นานๆจะได้เจอนะฮะแบบนี้นะนานๆจะได้เจอผมบอกเลย ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ อืม เขียวปีเลยนะ สวยๆเลยนะเขียวๆเลยนะ อันนี้เป็นห้าชายนะสร้อยสองวานสวยๆเลยนะ อันนี้สวยจริง มีเงินซื้อไว้เถอะพี่นะพระเนี่ยแบบเนี้ยผมบอกเลยนะ ก่อนที่จะอยู่ในช่วงที่เราซื้อไม่ได้นะผมบอกก่อนนะ ทุกวันเนี่ยผมว่าราคาเนี่ยมันยังพอซื้อได้นะ ถ้าอยู่ในช่วงราคาซื้อไม่ได้แล้วนะแพงเลยนะผมบอกเลยนะ ห้าชายสร้อยสังวานสวยๆหล่อโบราณนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ พิมพ์ขี้ตา วัดเกตนะ เจ็ดชั้นนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นนะ สวยๆเลยวัดเกตเนี่ย เอาไม่แพงนะพี่นะผมพยายามจะมาทุกวันนะนอกจากวันที่ผม อ่าแย่ๆจริงๆนะอาจจะเป็นลูกน้องเข้ามาแทนนะฮะ อืม อาจจะเป็นลูกน้องเข้ามาแทน วัดเกตนะ เจ็ดชั้น วันนี้พระหล่อโบราณเยอะนะนี่ จอบเล็กนะ เก่าๆ สึกๆหน่อยนะอันนี้สึกๆหน่อย ไม่แพงนะ อันนี้ก็เป็นตัดชิดนะ ตัดชิดหลวงปู่สุขนะ พระชุดนี้ดูค่อนข้างที่จะง่ายนะพี่นะดูค่อนข้างที่จะง่าย เป็นพระเก่าพระมันนะพระเซียนพระลังใหญ่นะ อันนี้เป็น เนื้ออ่านวะนะ ศูนย์ห้าเนื้อนวะนะศูนย์ห้าเนื้อนวะ บางคนเรียกร้องเสียงโตมานะฮะไม่ทันพี่พี่ พี่ที่ปัตตานีนะฮะไม่ไม่ทันที่พี่ที่ปัตตานี เดี๋ยวผมดูว่าผมจะได้มาไหมนะฮะเพราะว่าผม ผมเจอเขาไว้แล้วแหละแต่ว่าตกลงราคากันไม่ได้นะเอามาแล้วผมก็ไม่มีกำไรผมก็เลยไม่เอามานะ เจออยู่สี่ห้าเหรียญนะตอนนี้ก็ติดติด ติดจองติดจองกับพี่ท่านหนึ่งไว้อีกหนึ่งเหรียญนะ อันนี้เป็นศูนย์ห้าเนื้อนวะนะฮะเนื้อนวะ อันนี้เป็นห้าชาย ผมบอกเลยเม็ดคิดตรงคิดตานี่ติดเต็มเลยนะ ออกแบบ เม็ดเดือดนะเม็ดเดือด เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาแบบโซนเขียวๆนะ สวยๆเลยนะนี่นะ นี่พิมพ์นิยมนะ ช่วงนี้ห่างหายไปต้องขออภัยจริงๆนะครับพี่นะเนื่องจากสุขภาพร่างกายไม่ดีนะฮะผมเป็น มะเร็งลำไส้นะตัดออกไปแล้วนะฮะเหลือทำคีโมสี่ครั้งเท่านั้นเองนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมร่างกายเนาะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญจอบใหญ่นะเหรียญจอบใหญ่ เห็นไหมว่าพระหล่อโบราณเนี่ยนะเราจะเล่นในลักษณะเนื้อหา โซนที่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ คล้ายๆกันนะ นะลักษณะโซนเนื้อเนี่ย ถ้าแดงก็จะมีแดงไปเลยนะถ้าจะแบบ ออกเหลืองอมเขียวก็จะเป็นออกเหลืองอมเขียวโซนนี้นะฮะ อืม อย่างนี้ถือว่าสวยแล้วนะพี่นะถือว่าสวยแล้วนะ อย่างนี้เป็นอะไรที่ในวงการเขาเล่นหากันนะ อันนี้นะเดี๋ยวผมดูแป๊บ อันนี้สิ เก่ามากเลยอันนี้นะ เก่าจริงๆเลยนะ อืม สมเด็จองค์นี้สุดยอดจริงๆเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ ตรงนี้มีเนื้อเปิดนิดนึงนะเนื้อเปิดนิดนึงนะ แต่ดูมวลสารต่างๆโอ้โหองค์นี้นะ เมื่อก่อนขายเป็นหมื่นได้เลยนะอย่างนี้นะ อืม หลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะ อืม อันนี้ก็จะเป็น หูยานลพบุรีนะหูยานลพบุรี เป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะพวกนี้เป็นชินเงินแท้ๆนะฮะ ชินเงินเนี่ยมันมันมันความหมายก็คือเป็นตะกั่วนะเป็นตะกั่ว รวมกับชินเงินนะเป็นส่วนผสมนะ อันนี้เป็นชินเงินแท้นะเป็นชินเงินแท้ ผ่านการใช้งานมานะแต่สวยนะบอกเลยสวยพระดูง่ายดีนะ ลพบุรีนะฮะ อ๋อมีเสียนโตมาเหรียญหนึ่งนะ มีเสียนโตเหรียญหนึ่งนะ นี่แล้วก็มีหลวงพ่อปาน ดูง่ายดีพี่นะแต่พระสภาพช้ำหน่อย ช้ำแบบนี้เขาก็เล่นกันอยู่สี่ห้าหมื่นนะอย่างเงี้ยนะ ช้ำๆแบบเนี้ย แต่ผมเอาไม่แพงนะเอาไม่แพงเอาหลักพัน สวยๆแบบเนี้ยนะ ดูง่ายๆแบบเนี้ย ไม่ได้ว่าจะเจอง่ายนะฮะพระสภาพแบบนี้นะ ขอให้ดูง่ายก็พอนะขอให้ดูง่ายก็พอ อยู่สภาพไหนเราก็ต้องเอานะพี่นะอืม จอบใหญ่นะฮะอันนี้แดงๆเลยนะแดงๆเลย ตาแดงสวยๆนะ อืออย่างงามเลยนะนี่นะ สวยจริงนะพี่นะเนี่ยสวยจริงดูง่ายนะ อ่ะอันนี้นะ ตะกรุดนะ ตะกรุดแท้นะตะกรุดแท้ อย่างนี้ผมตีที่ไหนเดีย ผมตีเป็นหลวงปู่ศุกร์นะอย่างเงี้ยนะ ตะกรุดเดี๋ยวดูโคตรง่ายเลยอันเนี้ยนะดูโคตรง่ายเลย หรือใครดูเป็นที่ไหนนะก็บอกได้นะแต่ว่ามันแท้อยู่แล้วพี่แต่ว่า ผมตีเป็นหลวงปู่ศุกร์นะแต่อันเนี้ยเป็นหลวงพ่อกลั่น หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติแน่นอนนะล้านเปอร์เซ็นต์ ดูง่ายสุด หลวงพ่อกลั่น สี่เสานะสี่เสา ดูไม่ยากเลยนะสี่เสา ตะกรุดแท้นะดูง่ายดีนะดูง่ายมากๆด้วยนะ อืม อย่างนี้ต้องซื้ออะพี่นะอย่างนี้ต้องซื้อนะตะกรุดนะหลวงพ่อกันวัดพญาตินะ รับประกันเลยว่าเป็นหลวงพ่อกันวัดพญาติ อันนี้เป็นหลวงพ่อปาน ตาลูกเต๋าเก่ามากเลยนะนี่นะ เก่าบึกเลย เต็มเต็มเลยนะ โอ้เก่าจริงนะอันนี้นะ แพงนิดนึงนะแพงนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่แพงมากนะ อันนี้หลวงพ่อเงินนะปีหนึ่งห้านะ ปีหนึ่งห้าเลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงิน ปีหนึ่งห้า เลี่ยมเงินนะ อันนี้จะเป็นพวกศิลป์หลวงพ่อมุ้ยนะวัดดอนไร่นะ อันนี้ก็แท้ดูง่ายนะนี่แท้ดูง่าย มีคนบอกผมว่าวันนั้นมีคนจะซื้อผมบอกผมราคาที่ผมขายเนี่ยเขาเล่นกันไม่ถึง ผมซื้อเนี่ยนะผมซื้อนี่ ตัวหนึ่งผมยังซื้อเข้าบางบางตัวเนี่ยสวยๆที่ผมซื้อเก็บไว้เนี่ย บางตัวผมยังซื้อสามพันกว่านะ แต่วันนั้นผมขายออกตัวละพันกว่าบาทบอกเล่นไม่ถึง สินหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยตัวนึงอ่ะบางทีเกือบหมื่นนะฮะสวยๆอ่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะ เนื้อตะกั่วเป็นงบน้ำอ้อย ของเดิมๆนะแบบนี้หายากทุกวันแล้วพี่นะพระแบบเนี้ย ปิดตาพวกปิดตาห้วยจระเข้เนี่ยพวก พิมพ์หูก็ตรงกระต่ายพวกนี้นะผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าได้อะไรได้จานนะได้จาน ได้จานทั่วองค์นะ ผมว่าเป็นเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะในการที่จะเก็บสะสมนะ พระแบบนี้ยิ่งเก็บยิ่งเก่าอยู่แล้วพี่นะ เม็ดแตง หลวงปู่ทวดนะเม็ดแตงหลวงปู่ทวด น่าจะเป็นกระไหล่ทองนะ เลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินไม่แพงนะรายการสุดท้ายแล้ว อ่ะใครสนใจนะครับพระเครื่องนะชุดนี้นะติดต่อผมเพชรพิจิตรนะรายละเอียดตามเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับพี่นะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านนะฮะในวันเสาร์วันนี้นะต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ